คลาสนี้เป็นเพื่อนแนะนำมาเรียน เพื่อนมาเรียนก่อนแล้ว แต่เนื่องจากว่าเราพื้นฐานเป็นศูนย์ แล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยมานั่งเรียนเถอะเพราะว่าตั้งแต่จำนวนคลาสที่เคยเจอมา อันนี้คืออธิบายง่ายที่สุด แล้วทีนี้พอเรามานั่งเรียนข้อดีคือเราได้เรียนออนไลน์มาก่อน พอมาเจอในห้องเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ยากเกินไป เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เรียนหนัก ก็คือไปได้แบบ flow ดีมากค่ะ แล้วก็ข้อมูลดีมากเหมือนกันค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เคยเรียนกับคุณเบิร์ตแล้วแหละ สักประมาณ สอง ปีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองก็เกเรทะเลถลายด้วย ก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ จะบอกกับทุกคนนะคะ ที่เรียนเป็นครั้งแรกว่าตอนที่เรียนครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยก็คือภายในอาทิตย์เดียวก็ได้ค่าเรียนคืนหมด ที่ตัดสินใจกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าความจุดที่มันเป็น reference มันหายไป ก็เลยคิดว่าเอออยากจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะมาเติมเต็มตรงนี้ แล้วก็ให้มันมี energy ของการโฟกัสอยู่กับตรงนี้บ้าง สอง ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าเสียโอกาสไปพอสมควร มาเรียนเถอะ เวลาบอกกับใครว่าวันละ ห้าหมื่นนะ แต่ทุกคนจะตกกระจายมากว่าเฮ้ยอยู่ไปเรียนอะไรเนี่ยวันละ ห้าหมื่นเขาหลอกหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าเออไม่หลอกหรอก เพราะว่ามันก็ได้คืนมาจริงๆ ยาวนิดนึง ขอบคุณค่ะ
พอมีพื้นฐานมาอยู่บ้างแล้วครับ คือดูไลฟ์ตลอดครับ ดูดูไลฟ์ทุกเช้าเลย แล้วรู้สึกว่าพอลองได้อยู่ในตลาดแล้ว มันเกิดข้อผิดพลาด เราอยากจะหาอะไรที่เติมเข้ามาในข้อผิดพลาด เพราะว่าพอไม่มีไกด์อะครับ ในตลาดหุ้นเนี่ยมีวิธี ร้อย อย่าง วิธีคิด ร้อย อย่างสมมตินะครับ เราต้องไปหาทั้ง ร้อย อย่างเลย แล้วคือส่วนที่ยากที่สุดก็คือว่าเอาทั้งหมด ร้อย อย่างที่เราได้เนี่ยมารวมเป็น หนึ่ง ระบบ หนึ่ง วิธีการเทรด ระบบของโค้ชรู้รู้สึกว่ามันตรงโจทย์ได้ทั้งเรื่อง mindset ทั้งเรื่องการ อ่า manage ซึ่งอ่าดีมากครับที่แก้ไขข้อบกพร่องในของตัวเองได้ โอเคมากๆเลยครับกับคลาสนี้ครับ
ก็จริงติดตามมาตั้งแต่ Scanhoon นี่เป็นหัก แต่ก็มันก็เหมือนผมก็ออกจากตลาดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆกลับมาเนี่ยครับพอดีก็มาดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจ ผมกับภรรยาก็ตามดูไลฟ์กันทุกเช้าเลย แต่ไม่ทันห้าคนแรก <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าพอมาแล้วมันก็เข้าใจอะไรได้มากขึ้น น่าจะสามารถทำจุดเข้าซื้อและจุดขายได้ดีขึ้นครับของกินเยอะมากหักมุมตรงนี้เลยขอบคุณครับ
ก็ติดตามเป็นแฟนเพจมานานนะครับประมาณ สาม ปี ตั้งแต่ช่วงโควิดอะครับเข้ามาในตลาดประมาณช่วงนั้นครับเพื่อนแนะนำเพจ Scanhoon ให้ครับบอกว่าเพจเนี้ยดีเขาอยากเรียน ผมถามเขาไปว่าเท่าไหร่เขาบอกว่า ห้าหมื่น ผมก็คิดว่ามันแพงมากครับสำหรับตอนนั้น แต่พอไปอยู่ในตลาดเองแบบมั่วๆซั่วๆรู้เลยว่า ห้าหมื่น มันไม่แพงครับเจ็บไปเยอะครับมันหาอ่านได้ก็จริงหาฟังใน YouTube ในเพจอะไรเงี้ยได้ แต่ว่ามันเหมือนความรู้ที่แบบสเปะสปะครับไม่เป็นระบบครับขอบคุณครับ
เคยเล่นหุ้นมาก่อนนะครับ เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วก็เจ๊งไปเยอะ หลังจากเจ๊งเนี่ยก็เป๋เลยฮะไปทำงานประจำแบบโฟกัสงานอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีกลับมาเรียนบ้าง ซึ่งไปเรียนที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่มันอัปเดตตลอดเวลาเงี้ยครับวันนี้ผมก็ว่าก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะไปฝึกให้มากขึ้นขอบคุณครับ